สวัสดีครับผม เอ้า มื้อนี้ผมก็ออกมาจากอู่ป๋าเหลานะครับ มาจากอู่ป๋านะครับ ป๋าบอกว่า มึงไปเบิ่งข้าวให้กูแหน่ ว่าซั่น ใกล้สิได้เกี่ยวแล้วครับ ข้าวให้เรา <laughs> ไม่รู้ว่าเอาข้าวพันธุ์อีหยังมาใส่ เสียของหมดเลยครับ ใกล้สุกแล้วว่าซั่น นกนี่ก็สิคักเลยล่ะ ไป เดี๋ยวผมพาย่างไปเบิ่งครับ แกเลยบอกว่าจะให้ผมเอารถเกี่ยวครับ เอารถน้อยผมมาลงนะครับ เพราะว่าของแกก็บ่ทันได้เช็ค แต่ว่าของผมก็ยังบ่ทันได้เช็คเลยทุกคน ของผมยังบ่ทันได้เช็คเลยครับ พี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ นาพ่อใหญ่เหลา เพิ่นใส่ข้าวปลูกผิดครับ <laughs> เอาข้าวอิหยังมาใส่นี่ เอามันสิได้เกี่ยวของลาวอีหลีตัวนี้ ผมว่าแต่ลาวตั๋วแหม เออ แหม นกกระจิบนกกระจาบพุ้นนะ โอ้ย มันสิได้เกี่ยวอีหลีของลาวตัวนี้พี่น้อง พุ้นน่ะ นกมาแหบเบิ่งพุ้นน่ะ มันสิกินอยู่ มันตกลงไปในน้ำพี่น้อง ว่าไฮ่เดียวบ่ เพิ่นเฮ็ดนาท่งนี่เพิ่นมีสองไฮ่ครับ ไฮ่นี่กับไฮ่ล่าง ว่ามันสุกไฮ่นี่ไฮ่เดียวว่าซั่น เบิ่งครับ หมู่เจ้าแนมเห็นบ่ นึกว่าเขาจั่วอีก <laughs> สงสัยเอาข้าวนาปังบ่ เขาเพิ่นหยิบข้าวพันธุ์ผิดได้นี่ พ่อใหญ่เหลา นี่ครับ ตัวมันเหลือง อู้ ตอนแรกผมถามว่ามันใส่น้ำนมยัง ลาวว่าประมาณวันที่ 25 นี่ได้เกี่ยวแล้วว่าซั่น อีกบ่จักมื้อครับ เอา รถข่อยก็คือบ่ทันได้ซ่อมบาดเทื่อนี้ มันสิเกี่ยวได้บ่ล่ะ แม่ม ยางตัวเกือบขาด เนี่ย แต่ว่าก็ผมว่าจะเปลี่ยนแต่เกียร์นะครับ ปีนี้ เปลี่ยนเกียร์ละ ที่เหลือมันก็บ่เป็นหยัง ก็รถก็ปกตินะครับ แต่ว่าเพียงแค่ว่าอยากเช็คนั่นเช็คนี่ แต่ว่าคันป๋าว่าให้มาเกี่ยวก่อนก็สิได้มาเกี่ยวให้ลาวตั๊ว <laughs> นี่ครับกับไฮ่นี่ ของพี่น้องกันนี่แหละเพิ่นว่า บ่ฮู้ว่าท่งนี้ผู้ใดเฮ็ดนะครับ แต่ว่าสุกเอาข้าวพันธุ์นำกันว่าซั่น เอาข้าวพันธุ์นำกันกับของพ่อใหญ่เหลาเนี่ย พ่อใหญ่เหลาเฮ็ดไฮ่นี่กับพู้นครับ อีกไฮ่หนึ่งยาวลงไปฮอดป่ายางครับ ไฮ่พุ้นบ่ฮู้ ลาวว่าไฮ่พุ้นบ่สุกครับ เนี่ย สุกแต่ไฮ่นี่กับไฮ่นี่ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งสิสุกแล้วนี่ มันเริ่มเฮิมๆแล้ว มันออกเหลืองๆ แล้ว มันไปเอาข้าวอิหยังมาใส่ดอก พ่อใหญ่เหลา ก็สิหลงข้าวปลูกติล่ะเนาะ ตอนแรกอะผมนึกว่าแต่มันกำลังใส่น้ำนมหรือหยังสิ มันก็จะถ้าพวกกำลังใส่น้ำนมมันก็สิระยะเวลาอีกโดนเติบนะครับ มันเหลืองแล้วได้ไปไงเรานี่ อิหยังวะ นี่ซ้ำนี่พูดถึง <laughs> มันสิบ่เกี่ยวแล้วนี่ โอ้ ตาย รถเกี่ยวข่อยบ่ทันได้สตาร์ทบ่ทันได้ติดอยู่ เดี๋ยวเดินไปดูไฮ่เทิงนะครับทุกคน ว่ามันจะพอเกี่ยวหรือยัง โอ้ย เบิ่งทางอื่น นาข่อยกำลังได้หว่านปุ๋ยแหม นี่แหม นาข่อยกำลังส่ำนี่หนึ่งแหม เนี่ย ข้าวบ่ทันได้แก่ส่ำนี่ กำลังใส่ปุ๋ยได้เทื่อเดียว กำลังส่ำนี่ พ่อใหญ่เหลาใส่ข้าวผิดครับ <laughs> ใส่ข้าวอีหยังนี่ โอ้ย ขี้ฮ้ายครับ แกก็น่าสิหว่านปนกันเลยครับ เพราะว่ามันมีหม่องเขียว หม่องบ่ทันออกก็มีครับนี่ น่าจะมีแบบเอาข้าวปลูกมาหว่านผสมผสานกันเลยน่ะ ไป ย่างไปเบิ่งไฮ่เทิงลาวจักหน่อยครับ โอ้ เสียของเลยพี่เหลา ป๋าเหลาว่าบ่อยากมาเบิ่งเลยครับ บ่สบจังหวะกับเขา อู้ คือฮกแท้บัดนี้ ข่อยสิบ่พ้อเสือซะบ่นี่ อู้ นี่เหลา บ่ตัดหญ้าเลยวะ บ่ผ่านเลยวะ เฮ็ดนาอิหยังแบบนี้ มาใส่ปุ๋ยพอเทื่อบ่นี่ เบิ่งครับบุญ เห็นบ่ มันเหลืองๆ เลยพี่น้อง เออ มันเกี่ยวข่อยติ่งมันได้อยู่ เฮ็ดไหนมันสิเกี่ยวได้บัดนี้ โอ้ อู้ ฮกโพดเนาะ บ่ย่างไปหัวมันดอก แต่ว่าลาวว่าไฮ่พุ้นน่ะมันบ่สุก เออ นกกระจาบลงคักเลยวะ นกลงคักคือกันครับพี่น้อง เอาลองเบิ่งเถอะแล้ว สุกก่อนหมู่เนาะพุ้นน่ะ บินแตกสวดๆ อยู่พุ้น เจ้าว่าพุ้นน่ะ มันสุกก่อนหมู่มันก็คักมันหยังนะ โอ้ ไฮ่เทิงยังเขียวอยู่ครับ อู้ ไฮ่เทิงพุ้น ฮกแฮงครับ บ่ย่างไปหัวมันดอก ทางพุ้นก็เริ่มสิสุกแล้วครับ โน่นนั่น แต่ว่ามีใส่กลางนี่ยังบ่ทันถอกครับ กำลัง อู้ ว่าบ่ทันถอกอะ กำลังใส่น้ำนมเนาะ กำลังสิสอดเนาะพี่น้อง กำลังยิงแข้วนะทุกคน กำลังสิใส่เกสร อู้ ให้เราเฮ็ดแบบเขาแบบเฮ็ดดีแฮงจังบักสังเลยแบบนี้ <laughs> อู้ เพิ่นว่าเพิ่นใส่ข้าวผิดครับ หยิบข้าวพันธุ์มาผิดบ่นี่เนาะ มันจั่งเป็นแบบนี้เนาะ นี่แหม เฮ็ดดี อุ้ย รถข่อยบ่ทันไปเอาเกียร์อยู่แหม จั่งใดวะ ช่างคือบ่โทรมาวะ แล้วพูดถึงของผมมาเฮ็ดรถกะมื้อเดียวมันก็เกี่ยวได้รถผม แต่บ่เป็นหยังครับ รถเกี่ยวมันอึดบ่อยากดอก อุ้ย นกพู้นน่ะ อู้ เซาเกี่ยวข้าวบ่เฮา เลี้ยงนกขายบ่เฮา พู้นน่ะ ดำปื้อๆ อยู่ในป่าข้าวนั่นแม่นเบิดเด้อนั่น <laughs> สุกก่อนหมู่ครับ ในประเทศนี้ <laughs> ในประเทศบุรีรัมย์มันพ่อใหญ่เหลาสุกก่อนหมู่ครับ ลองเบิ่งสิแหล้ว นกเบิดประเทศไทยนี่ก็มารวมอยู่นี่แหล้วเนาะ ข้อยว่าข้าวนาปัง โอ้ แกว่าแกตัดนะครับนี่ แกว่าแก มันมีหญ้าหลาย แกก็เลยตัด พอตัดปุ๊บ สอดขึ้นมาแล้วว่า อั่น ถอกโลดวะนี่แม่ ว่าซั่น เอ้ย แนวใดอีกเนาะ <laughs> เออ หยิบข้าวพันธุ์ผิดเสียของ บ่เป็นหยังครับ เกี่ยวก่อนหมู่ได้สุกก่อนหมู่ได้เกี่ยวได้แล้วก่อนหมู่เด้ พ่อใหญ่เหลาเนาะ บัดนี้ก็สิเหลือไฮ่เลิกพุ้นไฮ่เดียวครับ ท่งนี้ <laughs> ไฮ่หนึ่งนี่ ไฮ่นี่ก็อยู่ประมาณ 3 ไร่ละมั้งนี่ 3-4 ไร่บ่ <laughs> เนี่ยเบิ่งคร่าวๆ ก็ประมาณว่านี่ครับ 3 ไร่กว่า 3 ไร่กว่าก็สิได้จักกระสอบนี่ เทื่อสิฮอดมื้อเกี่ยว อุ้ย นกมันกินเบิดแล้วพ่อใหญ่เหลาเอ้ย เบิ่งครับ เบิ่งปลายฮวงข้าว ยอดฮวงข้าวดีๆ ครับ เห็นบ่ นกมันเจาะกินแหน่ มันก็เงยขึ้นคืนแหน่แล้ว จนมันสิบ่มีฮวง บ่มีเม็ดล่ะ มีแต่ฮวงเปล่าเนาะ เลี้ยงนกเลี้ยงหนูไป เหลือเท่าใดคนยังค่อยกิน <laughs> คนใจบุญอยู่ดอก <laughs> เอ้ย คันแม่นข่อยได้เกี่ยวข้าวพ่อใหญ่เหลานี่นะ รถเกี่ยวข่อยนี่ ข่อยสิเอาเฮ็ดค้างบักถั่วเลยวะ <laughs> ข่อยสิบ่ขายวะ <laughs> คันข่อยได้เกี่ยวข้าวพ่อใหญ่เหลานี่ ข่อยสิเอาไว้เฮ็ดค้างบักถั่ววะ เฮ็ดค้างบักบวบไปซั่นเนาะพี่น้องเนาะ เออ เห็นแกบอกหลายมื้อเด้ว่า ข้าวกูสิสุกเลยเด้นาย เพิ่นว่า มันสิสุกของแกอีหลีตัวพี่น้องเอ้ย เนาะ สุกเฮ็ดได้ สุกก็เกี่ยวหั่นตั๊วเนาะ มียากหยัง สุกก็เกี่ยว จัดไป ชวนเพิ่นมาอยู่ครับ เพิ่นบ่มา เพิ่นว่าเพิ่นเมื่อยครับ ลาวบ่ค่อยมีแฮงนำ จ้างลูกน้องมาซอยเฮ็ดรถอยู่หั่นครับ แล้วก็ลาวก็สิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ลาวก็สิเมื่อยล่ะ ไฮ่พุ้นกับไฮ่นี่น่าจะเอาข้าวปลูกเดียวกันเด้ สองไฮ่ เรียบร้อย พร้อมเกี่ยว <laughs> โอ้เธอหวานเจี๊ยบ